นี่ท่านผู้ชมกำลังปั้นบัวลอยเนาะ อันนี้จะมีสองสี การปั้นบัวลอยก็สิใช้แป้งข้าวเหนียวพี่น้องจ๋า อันนี้บ่แม่นผสมสีเด้อพี่น้อง มีอยู่สองสีเนาะสิเป็นสีเหลืองกับสีม่วง สีเหลืองจะมาจากฟักทองนั่นเองเนาะ แต่ว่าสีม่วงนะมาจากมันม่วงพี่น้อง หนึ่งมันม่วงแล้วก็นวดเข้ากันกับแป้ง ผสมกับแป้ง เพราะฉะนั้นบัวลอยมันก็สิมีรสชาติกว่าเอาแป้งเฮ็ดธรรมดาเด้ หรือว่าแป้งที่ใส่สีเนาะ เพราะว่าอันนี้มันใส่มาจากธรรมชาติ ผสมกับมัน ผสมกับฟักทอง เพราะฉะนั้นมันก็สิออกรสชาติหวาน แล้วก็หอม จากมันแล้วก็ฟักทองนั่นเอง
คนอีแกะมา
เนาะ นี่อยากได้ลูกใหญ่ก็ปั้นใหญ่ๆอยากได้ลูกน้อยก็ปั้นน้อยๆก็ได้
นั่นนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็นบัวลอยนั่นเอง
เอาสำคัญนกพานจ้ะ
แต่ว่าขี้คร้านเฮ็ดสมัยซุมื้อนี่มันจะมีแบบสำเร็จรูปพี่น้อง
เอาสำไข่ไก่สดสองหน่วยแล้ว
แบบเป็นถุงกิโลอ่ะ มาแล้วก็ลวกเองก็ได้ อันนี้มาปั้นเองก็เสียเวลาในจักหน่อยกว่าสิได้ถ้วยหนึ่งสองถ้วย
โอ้ยเห็ดกินฮะ
เสียเวลาก็แซ่บเด้อเฮ็ดเอง <laughs> รสชาติอร่อย
อืมนี่ เดี๋ยวมาดูว่าใครเป็นคนปั้น แทนแทนแท
เด็กมากจ้ะ
น
ไม่ใช่คน
คนปั้นพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า
มือว่างๆก็ล่อขนม
วันนี้เป็นวันพักผ่อน ก็เลยมีเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่านผู้ชม
พักแต่ตอนเที่ยงแล้วเขาก็มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงมอ
เออ นี่อาหาร อาหารของหวาน ช่วงเที่ยงก็จะเป็นบัวลอยไข่หวานบ่ยายรุ่น คิดจังไดจังมาปั้นบัวลอยบัดนี้เหรอ
อยากเลย
เมื่อก่อนก็ก็เคยเฮ็ดอยู่พี่น้องบ่มีก็เคยเฮ็ดกินอยู่เนาะ
มื้ออื้อก็มีมันก็มีกะทิเรือแล้วก็เลยอยากเฮ็ด
แป้งก็ใส่แป้งข้าวเหนียวนั่นเอง เหนียวนุ่ม แต่ว่าซุมื้อนี้เขาเจ้ามีโรงงานเนาะ แบบบ่ต้องมานั่งปั้นเอง ซื้อกิโลหนึ่งถุงละกิโลก็ได้หลายอยู่
ยัดเขา ยัดเขาแล้วปอดปอดเองมันบ่
โอ้เขามีเครื่องมัน อืม เนาะ มันบ่ได้ยากคืออั่นแต่กี้ซุมื้อนี้มันมีโรงงานเบิด
โอ้เห็ดเขาละช่องน่ะมันยาก
ขนมจีนข้าวปุ้นน่ะเมื่อก่อนกว่าสิได้กินมันบ่แม่นง่าย
หมอก็มี จ้ะ ต้มกวดแล้วก็ตักโพแล้วแกะทางแจ๊กแจ๊กแจ๊กลงน้ำเย็น
เฮ็ดมือนี่ยาก ลอดช่องคือกันเด้พี่น้องตั้งแต่บ่มียังน้อย เพราะว่าอาชีพที่แม่บ่มีเฮ็ดเมื่อก่อนก็สิเป็น
ข้าวซีกับโป๊บักข้าวแล้วตะกี้นะ
เฮ็ดขนมจีน หาบขายเนาะ หาบข้าวปุ้นขายตามบ้านเฮ็ดเอง กับลอดช่องของหวานนี่ก็เฮ็ดเองได้ซื้อมาต้มแล้วก็มาบีบเอง ลอดช่องมันก็บีบเด้อพี่น้องเนาะ เขาสิต้มแป้งให้มันสุกให้มันเอเล่เว้าง่ายๆมันสิมีแป้งของมัน
เฮ็ดคือสิเฮ็ดข้าวปาดเนี่ย
แล้วบัดมาเทใส่อันหม้อเนาะหม้อเป็นรูเป็นรูคล้ายๆคือซึ้งนั่นแหละแต่รูมันน้อย
เขาเอาแป้ง แจ๊กแจ๊ก
เทใส่แล้วก็เอาขวดแก้วน่ะทั่งลง ทั่งลงแล้วมันก็สิลงในรูมันน่ะ
แม่ทัพพรนี่ยังยังอยู่กระโปรง
อันใส่น้ำเปล่าใส่กะละมังน่ะเนาะมันก็จะเป็นลอดช่อง
แม่เฒ่าอุปะ
ภาษาลาวหรือว่าภาษาโบราณนะเขาเอิ้นว่าหลอด
แม่เฒ่า
เขาลอดปองพี่น้อง
เอารอก่อน
เนาะ เขาลอดปอง สาเหตุที่เอิ้นเขา แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเขาลอดช่องที่ลอดรูลอดช่องนั่นเองเนาะบ่มีก็เคยเฮ็ดเคยเห็นแม่เฮ็ดตั้งแต่ยังน้อย แต่ซุมื้อนี่เขามีโรงงานมันมาเรียบร้อยเนาะมีแต่ซื้อมาแบบกิโลแล้วมาเฮ็ดกินเองเนี่ยเนาะเคยเฮ็ดพี่น้องซุมื้อมันบ่ได้ยากดอก อยากได้อยากได้หยังก็โทรสั่งเอา เขาเฮ็ดสำรูเอ่อสำเร็จรูปมาให้เรียบร้อย
ข้าวปุ้นก็ย่าเฮ็ดเอง
ข้าวปุ้นก็ซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเอง
สั่งเอา
เออตะกี้นะโอ้ย
แต่เก่าไว้คันเป็นบุญเป็นงานบีบ
เมื่อย
ข้าวปุ้นนี่ถ้าเฮ็ดอ่า <coughs> แบบบ้านๆนี่กว่าสิได้กินนี่เป็นเดือนพู้นเดะพี่น้อง สีข้าวเจ้ามามันสิเป็นข้าวเจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นโดยเฉพาะเนาะ ข้าวข้าวเจ้าแดงบ่แต่กี้
ข้าวเจ้าข้าว
ข้าวเจ้าขาวบ่แม่นข้าวเจ้าหุงเด้พี่น้อง และเอามาหมักเนาะใส่กระสอบรดน้ำซุมื้อเช้าเย็นเช้าเย็นรดจนมันเน่ามันเปื่อยมันเหม็นพู้นนั่นล่ะ
เผื่อมันสิลา จนมา
แล้วมาเอามายีบัดนี้ เอามาคั้นมายีให้มันเป็นแป้งแล้วก็มาตองใส่ผ้าขาวเอาน้ำมันเนาะ มันก็จะได้เป็นแป้งละเอียด แล้วก็เอาไปแช่ถังอีก แล้วก็ค่อยเย็นน้ำซุมื้อซุมื้อเทน้ำใส่เย็นน้ำเน่าน้ำเหม็นมันออกอ่ะ แล้วก็มาใส่ถุงใส่ไทยเด้อบัดนี้ใส่ถุงผ้า มันแข็งเป็นปั้นแล้วจั่งเอามาปั้นแล้วมันนึ่ง
ว้ายอยากนอนเลยจ้ะเอ้
มานึ่งแล้วมาตำมาตำแล้วจั่งมาบีบบัดนี้กว่าสิได้กินอันข้าวปุ้นสมัยแต่กี้มันบ่แม่นง่าย
ย
บีบก็ใช้มือบีบนี่บีบบีบอยู่เบิดมื้อเนาะ
เฮ้ยแล้วอิ่มบ่จ้อย
แม่บ่าวหมีก็เฮ็ดบ่อยเพราะว่าขายเมื่อก่อน หาบขายตามกลางหมู่บ้าน จับละบาทบ่ได้แพงดอก
จับระบาดเดียว
อืม หาบใส่กระเซอเลยพี่น้อง ข้างหนึ่งก็ใส่หม้ออ่าน้ำยาขนมจีน ข้างหนึ่งก็ใส่อ่าขนมจีน แล้วก็ผักมันพร้อม แล้ว แล้วผู้หนึ่งก็หิ้วถังใส่จานใส่น้ำล้างอิหยังประมาณนั้นแหละ หาบย่างไปหาหมู่บ้านหกหมู่บ้านขายไปเรื่อย
ได้กระต่ายหายังยังอยู่
ๆเนาะ
บ่เบิดก็บ่มาบ่
ใส่ถ้วย <laughs> สายก็บ่ได้ออกเลยได้สายหา
แต่ซุมื้อนี้ก็บ่มีไผหาบขายคือเมื่อก่อนแล้ว
คากระตา
อันนั้นคืออาชีพแม่บ่าวหมีที่ขายเนาะ ทำของหวานขายแล้วก็ขนมจีน หาบเลาะตามหมู่บ้าน ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเองดอกพี่น้องอิหยังก็ดี
ไปอยู่บน มาก
อยากหยังก็โทรสั่งเอา ง่ายตั่ว แม้กระทั่งอยากได้อิหยังก็ตามซุมื้อบ่ได้ไปรอฮอดตลาด เคลียร์หาแถวโทรศัพท์นี่ล่ะ
สั่งเอาบ่
แนวอยู่แนวกินก็เคลียร์หาแถวนี้ล่ะ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าก็เคลียร์ในโทรศัพท์นี่ล่ะ อยากได้หยังก็สั่งเอา โอนเงินไปเขาก็เจ้าก็ส่งมาให้เนาะ
เห็นบ่จ้ะ
อืม
ตะกี้เงินแล้วเนาะเขาว่า
สมัยซุมื้อนี้สบายแต่ว่า
เอาว่าโทรศัพท์สิเห็นกันบ่
ลำบากหาเงินเนาะ
เฮ็ดจั่งใด
สมัยแต่กี้น่ะบ่ค่อยได้ใช้เงินแต่ว่า
สิเห็นกัน
เขาเว้าอันนี้อยากกินซี้นมันก็แล่นมาหาอยากกินปลามันก็แล่นมาต้อนหั้นเด้มันสิแล่นมาแนวใดบ่ไปหาหั้นเด้แล้วแม่นของเขา
หาเอง
มีเงินเนาะ
สมัยสละโบราณมันก็ปึกหั้นเด้บัดซุมื้อนี้ก็ทันสมัยไปเรื่อยๆ
สมัยแต่พ่อแต่แม่น่ะบ่ค่อยได้ใช้เงินเดะ
อยากหา อยากหยังก็หา
แม้กระทั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ายังบ่ได้ใช้เงิน ผ้าอ้อมผ้าแอ้มก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้ใช้แพมเพิร์ส
ฉีกสิ้นขาดบ่
บ่ได้เลี้ยงนมอันกระปุกกระป๋อง
สิ้นนุ่งขาดแล้วก็เอาไว้
เออข้าวก็ห่อใบตองกล้วยสู่กิน
ชิ้นเก่าๆนี่ไปจิแค่ก็อ้อมไว้ห่อโลด
เสื้อขาดสิ้นขาด
เสือ
เลี้ยงลูกนี่บ่ได้เสียเงินจักบาท
บ่ได้เสียเนาะ
อืม ซุมื้อนี้ใช้แต่เงิน
ยำข้าวแล้วก็ป้อนใส่ปากนี่ปากจะว่อนี่ใหญ่แล้วเด้กินข้าวแซ่บๆบ่บุญ
สมัยแต่กี้ อยากได้หยังก็แลกเอาเดะ
บัดใหญ่มาว่าขี้
ผู้ใดปลูกถั่วดิน
ขี้ปากบ่บุญว่า
หรือปลูกมันนั่นนี่ก็เอามาแลกขอข้าว เอาข้าวแลกเอา อยากซี้นอยากปลาอยากอิหยังก็เอาข้าวแลกเอา สมัยแต่กี้ ซุมื้อนี้บ่มีหาเงินอย่างเดียวซื้ออย่างเดียวท่านผู้ชม ลำบากตรงที่หาเงินนั่นล่ะ สบายตรงซื้อ ปั้นทำ ปั้นเป็นอยู่ แต่ว่าเวลาปั้นบัวลอยต้องโรยแป้งนำเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันติดกันเนาะ เราก็ อ่า สะสะสะอันให้มันติดกับแป้งนั่นล่ะ แล้วไปลวก
อันนี้ของเรา
ไปลวกพอมันสุกมันก็สิฟูขึ้นมาแล้วก็ตักออกเนาะ ทำ อ่า น้ำกะทิหอมหอมแซ่บแซ่บน้ำเชื่อม แต่ว่าบ่ได้ใส่ไข่หวานเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาเอาเฮ็ดเขาเจ้าขายน่ะแซ่บเดะ บัวลอยไข่หวาน อันมะพร้าวอ่อนน่ะแหม แซ่บ ถุงละยี่สิบ ใส่ไข่หวานนำเนาะ
อิหยังไข่หวาน
ไข่เฮานี่ละ
ไข่เขาไปลวกใส่น้ำเชื่อม มันก็จะหวาน แซ่บบ่มีมักกินอยู่กรุงเทพ ไปตลาดก็ซื้อกินบ่อยเนาะ บางเจ้าก็แซ่บ บางเจ้าก็บ่แซ่บเลือกเอา บัวลอยไข่หวาน มะพร้าวอ่อนน่ะแซ่บพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ไข่ก็สิบห้า ใส่ไข่ก็ยี่สิบเมื่อก่อนนะ ซุมื้อนี้ก็บ่ได้แล้วล่ะ แพง ของทุกอย่างก็แพง นับตั้งแต่น้ำตาลกะทิ ทุกอย่างไข่เนาะ แพงหมดทุกอย่าง กับข้าวซุมื้อนี้ก็บ่มีเด้ อยู่แถวอั่นกรุงเทพหรือแถวหยังแบบว่า กับข้าวอันยี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบจั่งซี้ มันบ่มีขายแล้ว หมดยุคแล้ว เพราะว่าวัตถุดิบมันก็แพงเนาะ มันก็ต้องปรับขึ้นตามราคาของมันนั่นแหละ เขาขายถุงละห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบ ร้อยขึ้นไปแล้วซุมื้อนี้ ต่ำสุดคือห้าสิบกับข้าว เพราะฉะนั้นเดินตลาดนี่ก็เบิดหลายร้อยอยู่แล้ว ค่าแรงวันละสามร้อยสี่ร้อยแทบสิบ่พอใช้ คันบ่หาก็บ่ได้เนาะพี่น้องก็จำเป็นเดะ แต่ว่าสิประหยัดใช้ประหยัดกินมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างมันก็จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วเนาะ บางคนก็จะมีค่าผ่อนรถผ่อนบ้านพะนะ ค่าเทอมลูก ค่าน้ำมันรถ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าแป้ง ค่าครีมไปน่ะ เบิดไปหลายแล้วเนาะเสื้อผ้า
เอาแป้งทาครีม
เดือนหนึ่งก็เบิดไปหลายหมื่น เงินเดือนอันหมื่นห้าสองหมื่นบ่พอใช้ บางคนบอกว่าข้อยทำงานเดือนละสามหมื่นยังบ่พอใช้เนาะ มันก็แม่นอยู่สำหรับคนที่ค่าใช้จ่ายหลายเนาะ มันก็หลายอย่างจ่ายมันก็สิบ่พอใช้คือว่าล่ะ แต่ว่าบ้านเรามันก็
อือฮึ
อยู่ตามบ้านนอกพี่น้อง
เนี่ยเรา
บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ หากินตามธรรมชาติ อยากหยังก็หาตามธรรมชาติ แต่ว่าซื้อแต่แนวที่หาบ่ได้หั้นล่ะ
เราเดี๋ยวก็เลาะบ่แล้วจักเทื่อ
น่ะไวๆนะ
อืม
ก็ยังจะไปเลาะปั่นหลาย
นี่
ปั้นลูกง่ายๆแล้วไว้
สมัยแต่กี้แป้งข้าวเหนียวก็ตำเองเดะ
เอาซ้ำไข่มา
เออ เรามาแล้วก็เทให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ไปตำใส่ครกน่ะ แล้วมาเอากระด้งเขิงห่อน เขิงออก แต่ซุมื้อนี้มีแต่ซื้ออย่างเดียวแป้งก็ดี บ่ได้อั่นมีครกมองให้ตำคือสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าบ่าวหมีก็เกิดทันเบิดทุกรุ่นนั่นแหละพี่น้อง ตั้งแต่รุ่นอันใช้เกวียน ตำข้าวกินก็ทันอยู่ ใช้กระบอง ใช้ตะเกียง ต่อมาก็ใช้ อ่า เป็นแบตเตอรี่ ซุมื้อนี้ใช้ไฟฟ้า
เลาะไว้เนี่ยทำเอ้ย
ไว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 แม่นแท้เฮ็ดหลายสีเนาะ
เอาซ้ำไข่ไก่โลด
จังแล้วไว้
เฮ็ดสีขาวสีเขียวจั่งซี้น่ะ
เออเขามักสีเขียว
เขียวใบเตย
สีขาวกันเด้ปั่นเอาแป้งสีขาว
อันนี้บัวลอยท่านผู้ชมรอ รอตอนกินพี่น้องมันหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใดเนาะ
คือเก่ามากจ้ะ
นี่หันมาอีกทีเรียบร้อยแล้วบัวลอย
เอานี่
ตักมา นี่ทำเองกินเองพี่น้อง สีเหลืองมาจากฟักทอง สีม่วงมาจากมันม่วงนั่นเอง เนาะ
อร่อยนะ
กะทิหอมหอมหวานหวานๆแต่บ่มีไข่หวานเด้พี่น้อง มีแต่บัวลอย นี่ ใส่น้ำลงมาย่า นี่ นี่ อื้อหือมื้อนี้มีสองสีเนาะ คันมีหลายสีก็สิแซ่บกว่านี้อยู่ท่านผู้ชม พอแล้วยายล้วน
ใส่หมักแตงนับเนาะเสียดายหมักแตงกับซุปพอหมักแตง
มักแตงสุกยายรุ่น ยายรุ่นว่า
หมักแตงมันก็แซ่บแล้วมีรสหวานคือกันหมักแตงไง
เออ เป็นมิติใหม่พี่น้อง บัวลอยใส่แตงไทยนั่นเอง อ้าว ใส่ลงไป <laughs> บ่ว่ากัน
โอ้แซ่บ
ลองเมนูใหม่พี่น้อง บัวลอยแตงไทยพะนะบ่แม่นอัน
ปลาโอ้ย
แตงไทยรสซ่องนะจ๊ะ
โอ้ยสดมันเบิดเลย
อืม พอดีแตงสุกในสวนยายรุ่น เพิ่นเลยว่าเออเอาใส่กันบางรุ่นมันหามันแซ่บเพิ่นว่าบ่ใส่เบิดรสยายรุ่น
หมักแตงมันก็หวานเลย
เออมักแตงมันก็สิมีหอมเนาะ เข้ากันบ่เข้ากันก็ลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันแซ่บบ่แซ่บเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่า บัวลอยแตงไทยมันสิแซ่บบ่
แซ่บคือเก่า
เออ มันหอมเด้ นี่ อันนี้บัวลอยผสมกับแตงไทย มิติใหม่ของของหวานเนาะ นี่ ท่านผู้ชม อื้อหือ หอมกะทิ บ่ต้องห่วงเนาะ มามาพี่น้องบ่ได้รีรอ
มันอื้อนะมันมันแน่
ไปให้แบบเออ
เป็นจั่งใด
อ๋อตัวหวาน
อื้อแหละ
มันน่ะ
เป็นจั่งใดยายรุ่นแซ่บอยู่บ่
อื้อใส่เพะ
หวาน
ทำทำปลารุ่น
หวาน
หวานจัดเลย
ของหวานมันต้องหวานมันอยู่แล้วเนาะ
แม่ของพระเจ้า
ยัง
ชุมอ้ายนี่
หวานมันกะทิ แต่หวานเกินมันสิแหบคอเด้ มันต้องหวานแบบ
มันคนละอันกับตัว
สบายดีอีกรอบพี่น้องมาเด้
หวานพอดีแซ่บ
อกินต้มหวาน
อืม
บัวลอยอร่อยมากจ้าผู้สีสัน
ๆอืม
จะมาเห็นน้ำปลาลุนบ่
ของหมกแต่งก็งามขนาด
อืมอืม มาอืมเนี่ย
เอาแซ่บบ่สัว
ได้สบาย
สบายดีป่ะ
ปาดพี่น้องมื้อนี้พาตูดกินอยู่เบิดมื้อเอา
แซ่บขนาด
ถือว่าเป็นมื้อกิน
หมกแต่งก็มันหอมเนาะ
เหลือเสือเฮา
วันนี้บ่าวหมีพาแซ่บพี่น้อง
หวานขนาดอืม
อืมรสสีหมองกระแสบมันอ่อน
คนสิลองไปซีมเบิ่งกันท่านผู้ชม
อืม มันนัวกว่าอันนั้นค่ะ
ว้าย เคยกินอยู่บัวลอย
คันแม่นบักอื้อมันแห้งแช่มันตัวทะเลาะ
อ่า
บักอื้อบ่มัน
บัวลอยไข่หวาน มะพร้าวอ่อนแซ่บ แต่อันนี้บัวลอยแตงไทย บ่มีไข่หวานนี่พี่น้อง
แซ่บคือเก่า หอมหมกแตงกะ
เนาะ มักแตงสุกนี่มันหอมอยู่แล้ว
แซ่บ
เบิ่งลองซิมเบิ่ง อืม มันอ่า แตงแตงไทยมันกับ เข้ากันกับกะทิอยู่แล้ว มัน หอมหวาน
เย็นใจบะเลง
เบิ่งสิลองซิมแต่อันบัวลอยเบิ่งแต่บัวลอยมันสิมีรสชาติเด้พี่น้องเพราะว่ามันบ่แม่นใส่สีอันเด้
คันเฮาใส่ซี
มันใส่อ่าใส่วัตถุดิบเนาะ
เออวันวัน
มันเลยสิมีอัน
มัน
รสชาติหวานมัน
มักอื้อน่ะปะรุนมัน
อืม
มันมันมักอื้อ
นั่น
คันมือมันแห้งแฉะกูนี่
แป้งบัวลอยมันสิแซ่บ มันหวานเด้อ เออมันม่วง กับฟักทอง กินเท่ามันก็แซ่บบัวลอยเนี่ย
ใช่ไป
อืม ถ้าถ้าสิมีแต่แป้งข้าวเหนียวมันสิเหนียวหนึบ แต่นี่เขาใส่มัน ใส่ฟักทองมันเลยแบบมันบ่เหนียวแห้งเลย มันสิมีความมัน
ไอ้ไพ่ตัวเองเขาใจ
กินเนื้อ เนื้อมันเนื้อฟักทองอยู่
อือ หลอกมันหมอง
นี่มิติใหม่ของหวานพี่น้อง มันก็แซ่บเบิดละใส่หยังก็ได้ นี่ข้าวโพดใส่ข้าวโพดยังแซ่บ
อืม
กินลงไปไอ้จอย ไม่จะกินกับกินนะโชค
เดี๋ยวสิว่า บ่ได้พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่คือมีแต่กินกับกินอยู่เบิดมื้อ
เฮ็ดกินแล้วนี่ก็ไปแล้วนี่ทั้งไฟทั้งมันแต่บันฮอดเวลาแล้ว
ยามกินก็กินพี่น้องตอนเช้าก็กินข้าวเช้าแล้วไปเลี้ยงงัว เกี่ยวหญ้าให้งัว ตัดหญ้าให้งัว
ได้เวลาไปหาง่วยจ้ะ
ตอนเที่ยงมาแล้วก็เฮ็ดกินนั่นกินนี่ พอช่วงบ่ายค่ำๆบ่ายสองโมงกว่ากับ แยกย้ายไปเลี้ยงงัว
อย่างนั้นไปแล้ว
ใครเป็นคนเลี้ยงมื้อนี้
ได้หลาย
ซีมอน คิวซีมอนไปเลี้ยงงัวเดี๋ยวกินแล้วนี่ก็ไปเลี้ยง พุ่นแหละค่ำพุ่นแหละบัดมาหาโมง
ตัวแรกมันก็บ่ไปมันก็เขาเดิน มันจะมาตัวแรกเขาบ่ไป
บัวลอยเนี่ยมันมันเนาะ
เลาะอยู่แค่เดิน
มันแซ่บ มันแซ่บแซ่บ มันม่วง
ลูกคำกินไม่สับป่าเดินไปทางคำ ย่ำไปทางเขา
แตงไทย
แต่งไทยแช่อืมหอม
ใครว่าแตงไทย
แซ่
แตงลาวนี่แหละมันอยู่ในสวนนี่ น้องทำบอกว่าแตงไทยแซ่บ คือบ่เห็นเอิญคู่อ้อยมากิน
กูอ่อยมาเลยกินหวานตอนนั้นมาเลยกินหวาน
เออไปนะ
อ้าว กินอิ่มจนเอิญ อืม มันหอมกะทิ แซ่บ บวกกับหอมแตงแซ่บ
เจ็บปากเปื่อนเลย ว่าจะไปอันพันอย่างดูไว้
เป็นยัง
ตอนเที่ยงกินข้าวอย่าง
จำ
ตำบักหุ่ง
เมนูใหม่
อันนี้คือกินทอดกุ้งมาเลยเด้พี่น้อง มากินตบท้ายด้วยของหวาน
เลาะไป
จนบ่มีท้องใส่แล้ว มันบ่แม่นว่าบ่แซ่บแซ่บแต่เขากินสามรอบแล้ว กินข้าวแล้วมากินทอดกุ้ง กินของหวาน
อื่นนะบ่จ้า
ทั้งก็ได้สามหมู่ได้อาหาร เขาบอกว่ามื้อหนึงต้องให้กินอาหารครบห้าหมู่
ยังอีกสองหมู่
เออยังอีกสองหมู่
ปลาจมแรงบ่แล้วดู
จมแล้วก็เอียง
เขายังอีกค่ะเบียวครบหาค่ะ
หืม
มื้อนี้นะ
แม่นบ่
อืม
ตอนเช้า
ตอนเช้าก็กินเลยมากินน้ำปลารุ่นอีก
อืม
สี่
แล้วกินทอดกุ้งแล้วก็มากินหวาน
อืมมีอีกเทื่อหนึ่ง
ห้าโมง
แซ่บพี่น้องมันก็แซ่บจ้ะมันหอมแตกพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
คือเพิ่นอิ่ม
ไปแล้ว
พี่น้อง
สบายดี
สบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี
ทุกคนนั่งขากล้องอยากโปก ยาม